ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจนางนำโชคนะคะ ท่านผู้ชมคะมื้อนี้เป็นดึกของวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับมื้อนี้พบกันหลังหวยออกคือเก่าท่านผู้ชมค่ะ หลังจากที่หวยลาวพัฒนาออกแล้วแอดมาตวัด ไปจัดดอกไม้อยู่วัดเตรียมกฐิน มื้ออื่นเนาะค่ะเนาะเป็นมื้อโฮมกฐินแอดก็จะไปใส่บาตรละค่ะไปต่อยอดกับเพิ่นนะคะ กลับมาฮอดบ้าน เอฟ ซี ส่งข่าวมาบอกว่า เจ๊นาง เลขลุงหมานน่ะเข้าตรงๆทั้งบนทั้งล่าง แอดก็เลยไปมือ เป็นไปตามที่ เอฟ ซี บอกอีดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาเดี๋ยวจึงเว้ากันอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ ไปเมืองน้ำกันกับท่านผู้ชมค่ะว่าตัวเลขแนวทาง ของแต่ละสำนัก สำนักใดเขา ซึ่งมือนี้ หวยลาวพัฒนาค่ะท่านผู้ชมค่ะ ออกสองสามเจ็ดสองหนึ่งสอง เลขพี่น้อง เลขสี่ตัวออกเจ็ดสองหนึ่งสองนะคะ เลขสามตัวออกสองหนึ่งสองเลขหาม สองตัวล่างคือเจ็ดสองค่ะท่านผู้ชมค่ะ ลุงหมานเขาทั้งบนทั้งล่าง แต่ว่าสำนักอื่นสิเป็นยังไงไปมือน้ำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอาไปดูด้วยกันเลยค่ะ ดูด้วยกันเลยนะคะ เดี๋ยวนะคะแอดปรับกล่องนิดนึง นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะตัวเลขแนวทางของ สำนักแรก สำนักแรกนะคะ สองหนึ่งสอง กับเจ็ดสอง สำนักแรกบ่เข้าค่ะท่านผู้ชมค่ะ ของ เอฟ ซี คนเมืองเกิน หลุด คนละขวเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะเอาหลุดก็คือหลุดนะคะอาจารย์คะสูไม่ค่ะ ของ เอฟ ซี สารคาม เอฟ ซี สารคามก็หลุดนะคะท่านผู้ชมค่ะ หลุดอ่าหลุดก็คือหลุดนะคะอาจารย์ขาสูไม่ค่ะอาจารย์ขา อ่าหลุดก็คือหลุดนะคะ ต่อไป ของอาจารย์วิชัย อาจารย์วิชัย อาจารย์อาจารย์ทำไมอาจารย์ คือได้ตัวนี่นะ แต่ว่าอาจารย์ถูกอยู่นะคะ อาจารย์ส่งมาแอดมืออาจารย์ถูกอยู่ อาจารย์ขา อันนี้ไม่ถูกเลยค่ะ เดี๋ยวเขาต้อง ไปนำสออาจารย์ใหม่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง ไปนำสออาจารย์ใหม่อาจารย์ขางวดต่อไปต้องถูกนะคะอาจารย์ขา โอเคค่ะท่านผู้ชม อ่าต่อไป ของอาจารย์สมยศค่ะท่านผู้ชมค่ะอาจารย์สมยศ อาจารย์สมยศเข่าตัวลูดตัววิ่งเนาะค่ะเนาะ เจ็ดก็คือเจ็ดสอง แต่อาจารย์เพิ่นเน้นเจ็ดเจ็ดมันบ่ไปเบิ่น มันบ่ไปเบิ่นมันไปเลข มันไปเลขหามค่ะท่านผู้ชมค่ะ อ่าไม่เป็นไรค่ะอาจารย์ขา สู้ไหมค่ะอาจารย์สู้ไหม ถือถือว่าเขาอยู่เพราะว่าเจ็ดยังมีอยู่ อ่าต่อไป สำนักที่ เอฟ ซี โทรเอ่อทักมาหาแอด เจ๊นางของลุงหมานะเข้าตรงๆทั้งบนทั้งล่างแม่นอีหลีท่านผู้ชมมึงดู สี่ตัว สองห้าหนึ่งเจ็ด ถ้าแม่นว่าสองสองหนึ่งเจ็ดแล้วโอ้ยเต็มๆเลย เอ่อวิ่งรูดหนึ่งกับเจ็ดเข้าทั้งสองเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ เจ็ดกับเข้าเจ็ดสอง หนึ่งกับเข้าหนึ่งสอง มึงดูท่านผู้ชม เอาเข้าทั้งสอง เข้าทั้งสองเมื่อกี้นี้แอดโทรหาลุงหมานแล้ว ลุงหมานบอกว่านี่คือสูตรปรับปรุงใหม่ งวดต่อไปมีเฮเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ งวดต่อไปท่านผู้ชม เตรียมเลย เพราะว่า ลุงหมานปรับปรุงเปลี่ยนสูตรใหม่ มาเป็นสูตรนี้ เข้าเต็มๆเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ลุงหมานเปลี่ยนสูตรใหม่นะคะนี่ เข้าเต็มๆ อันนี้เข้าหนึ่งก็คือหนึ่งสองเจ็ดก็คือเจ็ดสองนะคะท่านผู้ชมค่ะ แต่ว่าตัวนี้ให้สองหนึ่งออกหนึ่งสอง ตัวนี้ให้สองเจ็ดออกเจ็ดสองนะคะท่านผู้ชมค่ะ ผล สองหนึ่งสอง กับเจ็ดสองเนาะค่ะเนาะ การลุงหมานเขาคักค่ะท่านผู้ชมค่ะ เมื่อกี้นี่แอดโทรคุยกับลุงหมาน ลุงหมานบอกว่า งวดหน้าลุงหมานจะตัดจัดเต็มจัดหนัก ลุงหมานจะเฮ็ดเป็นสองเอ่อสองสองก๊อกนะคะ ก๊อกแรกปล่อยออกมาคือปล่อยธรรมดา โค้งสุดท้ายลุงหมานจะทำเป็นสายด่วน เพราะฉะนั้น สายด่วนเอาของลุงหมานอย่างเดียวงวดสิมาค่ะท่านผู้ชมค่ะ บอกกับลุงหมานแล้วเพราะว่าสูตรใหม่ของเรา มันดูเข้าเต็มๆเลย ท่านผู้ชมผู้ใดที่เข้ามาพบเจอคลิปนี้ก็ขอให้กดติดตามไว้ด้วยค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่า ลุงหมานเรามีความมั่นใจเมื่อคืนเราก็คุยกับแอดอยู่แต่ว่า แอดไปยากกฐินแอดก็เลยบ่จือ เราบอกว่าเรามั่นใจแห้ง มั่นใจเราบอกว่ามั่นใจ มึงดูเรามั่นใจแล้ววงไปให้เลยสองหนึ่งกับเจ็ดหนึ่ง ปรากฏว่าเลขออกหนึ่งสอง เจ็ดสองท่านผู้ชม แกบอกว่าถ้าหนึ่งมาก็คือสองหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าหนึ่ง ถ้าเจ็ดมาก็คือห้าเจ็ดสองเจ็ดสองห้าแค่นี้ มึงดูออกทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะอันนี้แอดก็เหลือใจน้ำท่านผู้ชมคือกันนะคะเพราะว่า เอฟ ซี โทร เอฟ ซี ส่งข้อความมาบอกแอดนะคะ แล้วบอกว่าถ้าสมมติว่าตามลุงหมานนี่ก็คือจบรายการเลยคือใดทั้งบนทั้งล่าง ไม่ต้องไปตามที่ไหนอีกแล้วว่าจังสี่เด้อค่ะ กับ แอดมาเมืองตัวเลขอ้าแมนอีหลี เข้าบนเข้าล่างจริงๆสุดยอดเลยค่ะ ลุงหมานสุดยอดเลยแอดกับฟ้าวโทรหาลุงหมานก็เลยได้คุยกัน ว่างวดสิมานี่ คือวันอาทิตย์ปล่อยก๊อกแรก แล้วก็วันวันเสาร์เออวันเสาร์ตอนแรกปล่อยก๊อกแรก วัน วันเสาร์หรือวันอาทิตย์เนี่ยแอดจำไม่ได้ว่าก็ลุงหมานเมื่อกี้นี่ แต่ไม่เกินนั้นพอวันจันทร์ วันจันทร์เพิ่นจะปล่อยสายด่วนน่าจะไม่เกิน เที่ยงประมาณนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ นะคะ มองได้เด็ดมองได้ดังแอดไปตามไม่ท่านผู้ชมค่ะเพราะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่า แอดก็อยากให้ท่านผู้ชมได้มีโชคมีลาภ เขามาเมืองก็ต้อง ท่านผู้ชมก็ต้องได้ประโยชน์สูงสุดเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ แอดก็ต้อง ให้ท่านผู้ชมได้ประโยชน์สูงสุดมองได้แม่นมองได้คักแอดก็ตามมา เจอกันมือวันอาทิตย์ ถ้าได้มือวันเสาร์ตอนแลง เดี๋ยวแอดจะลงให้ท่านผู้ชมได้เห็นเลยกดติดตามไว้เลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้คือเป็นความภาคภูมิใจในผลงานของลุงหมาน ลุงหมานบอกว่ารัฐบาลไทยลุงหมานก็มั่นใจ รัฐบาล เอ่อลาวพัฒนา เราก็มั่นใจ เพราะว่าเราเปลี่ยนสูตรใหม่ ระบาดนี่ รัฐบาลไทยงวดก่อนแล้วก็เข้าบนเข้าล่าง งวดนี้แล้วก็มั่นใจอีก แต่ที่แน่ๆเฮาเอาลาวไว้ก่อนเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ มื้อวัน เสาร์แลงวันเสาร์หรือวันเสาร์วันอาทิตย์ ลุงหมานจะ เดี๋ยวแอดจะคุยกับลุงหมานอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ ท่านผู้ชมถ้าเขาไปฟังเลยแอดจะ คุยกับลุงหมานแล้วก็ลงตัวเลขแนวทางพร้อม แล้วก็ประมาณ วันเช้าวันจันทร์หรือไม่ก็ไม่เกินเที่ยงวันจันทร์ จะลงสายด่วน ลุงหมานบอกว่าสายด่วนของเรานี่ เราสิจัดให้หนักๆเลย คือท่านผู้ชมคะช่วงมันเข้ามันก็เข้าคักๆเด้ค่ะ ช่วงบ่เข้านี่ บ่เห็นฝุ่นเลย ช่วงนี้ของลุงหมานเข้าเฮาเฝ้าจัดเฝ้าเอาเฝ้าเฮ็ด เฝ้าพิจารณาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ค่ะท่านผู้ชมคะเว้าหลายใหญ่ห่างแอดกระได ของเซียนบ้านผือ ไม่ไม่ผ่านนะคะ สองหนึ่งสองเจ็ดสองบ่ผ่านด้วยค่ะ เซียนบ้านผือค่ะไม่ผ่านค่ะ ต่อไป สายด่วนสายที่หนึ่ง สายด่วนลาวพัฒนาสายที่หนึ่งเขาตะเลกวิ่งค่ะท่านผู้ชมค่ะ เขาตะเลกวิ่ง ตัวเดียวเนาะค่ะเนาะเขาตะเลกวิ่งเอาบ่เป็นหยังกับท่านผู้ชมค่ะ นี่ค่ะ เขาเลขวิ่งตัวเดียวไม่เป็นไรค่ะ ตัวเลขมีเขามีหลุดเป็นของธรรมดาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ แต่ว่าที่แน่ๆท่านผู้ชมที่เขามาเมืองคลิปนี้ อย่าลืม ว่า มื้อวันอาทิตย์หรือมื้อวันจันทร์เขามีนัดกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาเด็ดๆจากลุงหมานนะคะ ขันเขาแล้วมันสิเข้าเขาด้วยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ถ้าเขามันสิเข้าต่อเนื่องเลยเอาท่านผู้ชมค่ะสำหรับคลิปนี้แอดขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคหมานร่ำรวย นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าคือ คลิปตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนาของลุงหมานนะคะท่านผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะ